นาท้องน้อยน้องแห้งอยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลองปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่
บ่ดีนากะแลงนากะแลงแห้งแห้งคักแท้นอ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามซูซี่ในรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ แหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางด้านภาษาที่จะพาคุณไปหา พร้อมได้สาระ วันนี้จะเสนอความรู้เกี่ยวกับคำที่มักจะเขียนผิด จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามจากตัวอย่างค่ะ
หอดฤดูสิทำกินเอากาปากลงดินบ่ได้
วันนี้ก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มา ก็ iPhone สิบเอ็ด Plus อืม ที่ซื้อรุ่นนี้อะนะ เพราะว่าถ่ายรูปได้ดีมากเลยค่ะบอก ส่วนคุณสมบัตินั้น กล้องก็ประมาณ เก้าล้านแสนพิกเซล และ อีกอย่างเลยที่สำคัญคือแบบถ่ายผีให้เป็นคนได้
ยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่นาให้แน่
และยังมีโหมดถ่ายรูปใต้น้ำอีกด้วยจะถ่ายได้ครั้งเดียวนะ นอกนั้นก็ถ่ายไม่ได้อ่ะ พนักงานขายยังบอกอีกด้วยนะ ว่ารุ่นนี้อ่ะ มีความทนทานสูงมากซึ่งตกจากตึกสิบชั้นก็ไม่มีปัญหา หาชิ้นดีไม่ได้
คันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
ที่ดูดู มันก็ดีทุกอย่างนะ แต่เสียอยู่ที่อย่างเดียว มันไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ แล้วฉันซื้อมาเพื่อ
น้องเน่
คุณผู้ชมทราบไหมคะคำว่าแอปพลิเคชันเขียนถูกต้องนั้นควรเขียนอย่างไร ดิฉันมีตัวเลือกให้คุณค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามและตัวเลือกที่สี่ สับสนใช่ไหมคะ เพราะในปัจจุบันมีการใช้คำเหล่านี้หลายรูปแบบมากค่ะและแบบที่ถูกต้องจริงๆนั้นจะเป็นอย่างไร ตามมาฟังกันเลยค่ะ
คอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ไอ้ไอ้จ้า ยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
คำว่า แอปพลิเคชัน มาจากภาษาอังกฤษคำว่า application application ซึ่งหลักการเขียนคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนั้นจะไม่นิยมใช้รูปวรรณยุกต์กำกับเสียงค่ะเพราะภาษาอังกฤษเป็นคำที่ไม่ได้กำหนดเสียงวรรณยุกต์ค่ะ จึงเขียนได้ถูกต้องดังนี้ ข้อสังเกตนะคะการเขียนคำทับศัพท์ไม่ต้องใส่วรรณยุกต์ค่ะ ยกเว้นกรณีที่คำนั้นเป็นเสียงซ้ำกับคำไทย จนทำให้เกิดความสับสน สามารถใส่วรรณยุกต์ได้ค่ะ เช่นคำว่าโคม่า ให้เขียนเป็นโคม่าเป็นต้นค่ะ วันนี้รายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ ก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับดิฉันมาดามซูซี่ได้ใหม่ ทางช่องทาง Thaieasy Channel วันนี้ดิฉันก็ขอเวลาไปโหลดแอปพลิเคชัน แอปแต่งรูปแอปฟังเพลงแอปดูหนัง แอปแบลแอปแมน สวัสดีค่ะ
ไอสิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ไอ้ไอ้จ้า ยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าปาดคันแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงหน่อยๆยังขาดคนดูแล
ไอสิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ปล่อยน้ำใส่แน่
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่